สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC สุขุสุคนทั่วโลกทั่วประเทศจ้า มาเบิ่งสวนผักพี่น้องหอมดอกไอ้นี่ หอมดอกขจรไหมเนี่ย หอมหอม กลิ่นหอมฟุ้งเลย ดอกขจรกลิ่นหอมเนาะ ต้นเนี่ยห่างๆหนึ่งแต่ก็เป็นดอกที่ดีเลยจ้ะ <laughs> นี่ว่าได้กินนี่ยังคือหอมแท้สัน ที่ไหนได้ดอกไม้นี่เองเอ้ยดอกขจรดอกสลิดเนาะ มาเลาะสวนห่างๆอีกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดหรอกค่ะสวนก็เลย นี่ต้นไม้ก็ใหญ่บ่ได้ตัด เฮ้ย เป็นจัง แก้วมังกรก็ปล่อยให้ตายเลยจ้ะบัดนี้ ดูหน้าบ้านก็ดูไม่จืด <laughs> กระถางแก้วมังกรเบิ่งดูหญ้าคุ้ม เบิ่งหญ้าก็งามเด้ล่ะเนาะนี่แหมหญ้างามเด้นี่แหมหญ้าอีหยังอะ เนี่ยหญ้างามงาม ดอกหญ้าแหม <laughs> ดอกหญ้าซื่อๆก็งามเบิ่งดูเป็นฝอยๆฝอยๆ ดอกหญ้าก็งาม จ้ะเบิ่งสวนห่างๆได้กินดอกอันนี้ไหมพี่น้องก็เลยมา เนี่ย ดอกขจรอยู่ข้างหัว ในบ้าน ชะอมบ่มีเวลาตัดแต่งต้นไม้เลยจ้ะพี่น้องปล่อยปละแล้วบัดนี้ ปล่อยปละละเลยต้นไม้ปล่อยให้ตาย <laughs> งานอยู่ในบ้านก็เฮ็ดบ่ทันล่ะจ้ะก็เลยว่าโอ้ปล่อยไปซะเกินซั่นดอก ว่างยามใดค่อยมาจัดใหม่เนาะเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองแล้วกัน นี่ผักแป้นได้กินอยู่จ้ะผักแป้นเพิ่นบ่ค่อยนั่นดอกเพิ่นทนทานเป็นพืชที่ว่าปลูกแล้วทนนะจ้ะ แต่ว่าผักบัว ผักหยังเริ่มไปหมดแล้วจ้า บักหุ่งเริ่มเป็นหน่วยแล้ว <laughs> เป็นดอกจ้ะเพื่อนๆ พาเบิ่งสวนนิดๆหน่อยๆจ้ามื้อนี้ โดนๆได้ออกมาเลาะ นี่แม่บักนาวแม่ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ได้กินได้จ้ะพุ่นน่ะหน่วยเพิ่นน่ะหน่วยงามๆโอ้ยเนาะ ติดๆ หน่วยนี่พู้นหน่วยหนึ่งอยู่ตารางพุ่น โค่นต้นพุ่น จักเห็นบ่เห็นดอกนะ เบิ่งบักนาวข่อยหมูบเลย ลมแห้งฝนตก มัดขึ้นจักว่าจักเทื่อแล้วเพิ่นหันบ่จักขึ้นดูติหมูบลงมาคือเก่า เดี๋ยวให้น้องคนขับรถมามัดขึ้นให้อยู่ เสือกมาดึงขึ้นใส่กำแพงไว้ เสียดายบักนาวเนาะ เสือกใหญ่ๆ มัดปานใดก็ยังตกลงมาอยู่ ต้นบักนาวนี่ก็ได้หน่วยหลายๆ เด้อจ้ะทุกคน หน่วยบ่น้อยเด้ เก็บไปกินอยู่ตลอดก็ยังหน่วยหลายอยู่ ตำลึงก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น หมูบลงมาจ้ะ เดี๋ยวสิได้เอาเสือกมัดไว้คือเก่า มัดใส่เสากำแพงไว้จ้ะ ฝนตกลมแฮงหมู่บ้านนี่แหละ มัดขึ้นสามเทื่อก็ตกลงมาสามเทื่อ บักนาวต้นนี้ดกเด้จ้ะ บ่แม่นธรรมดาเด้ กินทั้งปี กินทั้งปี มีตลอด <laughs> เนี่ย หน่วยเพิ่นงามเนี่ยเป็นพวงซ้ำ บักนาว มะนาว มะนาว หน่วยสุกแล้วก็มี หน่วยเหลืองละ สูง ปลูกบักนาวอยู่แถวนี้ได้กินอยู่ดอกจ้ะ ไปเบิ่งสวน สวนหกหก อ่อนอกอ่อนใจ อ่อนอกอ่อนใจ บ่มีเวลาเฮ็ดเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ต้นบักนัดกับหญ้าพอกันเลย <laughs> งามพอกันเลย กระเจี๊ยบที่เอามาฝังไว้ก็ขึ้นอยู่จ้ะ แต่ทันได้เป็นหน่วย นี่ กระเจี๊ยบแดงจ้า กำลังเป็นดอก พาเลาะข้างบ้านจักหน่อยนะจ๊ะมื้อนี้ อันนี้กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบขาวเป็นหน่วยแต่หึงบู๊ บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ จนแก่แล้วพี่น้อง <laughs> จนเพิ่นแก่แล้วนี่ กระเจี๊ยบแดง โอ้ย ย่างบ่สะดวก เบิ่งสวนห่างๆ ซื่อๆ ดอกจ้า บ่มีหยัง กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบ <laughs> ที่เอามาฝังไว้ แล้วก็ผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็เป็นโรค บ่ได้เบิ่งเพิ่น เบิ่งเด้อ ต้นไม้ก็มีแต่ตัวหนอนกิน เบิ่งดู เบิ่งบ่ได้เลยจ้ะ บ่มีผักกินบัดนี้ละ บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ปล่อยไปตามสภาพเด้อจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งไอ้หนอนอีหยังกินผักบุ้งเพิ่นมื้อนี้ คันเฮามีเวลาก็เอาน้ำหมักมาฉีดนะจ๊ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ อู้ เจ้าแม่นอีหยังเนี่ย เก็บบ้าน เร่งเก็บบ้านซื่อๆ จ้ะ ข้างในบ้าน ต้นไม้แถวนี้ก็เบิ่ง คนปลูกต้นไม้ก็ปลูกบ่เป็นเด้จ้ะ มันตายหมด บ่อนแอบ กล่องแมว กล่องแมว แอบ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  คือเห็นกล่องสี่เหลี่ยมนี่คือกล่องแอบแมว เห็นใน YouTube ไหมจ๊ะ แมวโผล่ขึ้นมาแต่หัวแล้วก็แอบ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  เบิ่งบ่จืดจ้ะบ้านก็เลย สิเลาะไปทางใด <laughs> เห็นบักนาวแล้วก็ดีใจบักนาว หน่วยหลายหลาย ต้นนี้ก็เป็นหน่วยหลาย แต่ว่าต้นข้างในเป็นดอกอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วย ดอกดกดกคราวที่แล้ว เพิ่นบ่ทันได้ติดหน่วย ต้นข่า เบิ่งต้นข่าพี่น้อง ข่าก็งามงาม บ่ค่อยได้ดูแลจ้ะ ข่าดอกขจร ดูบรรยากาศเฉยๆ ข้างบ้านก็พอข้างบ้านเด้จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งดู ข้างบ้านฝั่งนี้เนาะ น้องเขามาขายบักพร้าว แต่ก่อนหยุดติดโควิดไปโดน เขาก็สิกลับมาขายบักพร้าว หกคือกัน ไม่รู้อะไรมันรกไปหมดเลย สร้างกลับมาเบิ่งบักถั่ว <laughs> บักถั่วโผล่ออกมา เหลืองหมดเลย บ่มีเวลาเบิ่งเพิ่นเนาะ ดูมะระก็โผล่ออกมาด้วย นี่ยอดมะระ ยอดมะระเนี่ย มีดอกออกมาพร้อม โอ้ย ดูแล้วก็เมื่อยไปหมด จักว่ามันอีหยังแน่ ดูบรรยากาศไป เบิ่งต้นไม้ซื่อๆ จ้ะ มีเวลามาเยี่ยมบ้านนามั่งเน้อพี่เน้อ จะให้คอยเก้อ พี่อยากมีแฟน อยากพาหญิงงาม งามใจ อยากพามาดู สวยเกิน เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ มากัน ก็ของพี่บนหา เบิ่งน้ำอันนี้หมดอายุพี่น้อง น้ำมะเขือเทศจะเอามาทำปุ๋ย <laughs> น้ำเสริมรสดอยคำหมดอายุจ้ะ รื้อของแล้วจะว่าพ้อหยังแน่หลายโพด เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา <laughs> เบิ่งไม่จืดดูไม่จาง เลาะบ้านแล้วก็สิเข้าไปเก็บของแล้วจ้าเพื่อนๆ บักถั่วก็บ่ได้ผลปานใดเด้อ หน่วยน้อยหน่อย <laughs> กะลอดกะแลดอยู่ บ่ค่อยได้เบิ่งเพิ่นเนาะ ถ้าเฮามีเวลาเบิ่งเพิ่นก็สิหน่วยงาม ใส่ปุ๋ยให้น้ำให้หนอง เพิ่นก็สิมีหน่วยงามให้เฮากิน เป็นดอกดีดีเด้จ้ะนี่ แต่ว่ามันหันบ่ใหญ่ เพราะว่าปล่อยเพิ่นเนาะ ปล่อยปละละเลยจั่งซี้ล่ะ ปลูกต้นไม้เฮาก็ต้องเอาใจใส่แหน่จักหน่อยเนาะ จั่งสิได้กิน บ่ซั้นก็อดนั่นแหละ เป็นดอก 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 เป็นหน่วยจ้ะ บักถั่วก็เลย แต่หั้นบ่ได้เอาใจใส่เพิ่น ปล่อย